ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ผ่านไปครึ่งปีแล้วเนาะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมา เอ่อ เขาเรียกว่า เรตติ้งหนังสือนะคะ ที่เราอ่านผ่านไปครึ่งปีว่ามีอะไรบ้างเนาะ สำหรับหนังสือที่เราอ่านผ่านไปนะคะ ครึ่งปีก็มีทั้งหมด สามสิบสาม เล่มเนาะ ปีนี้นะคะ ในครึ่งปีแรกเนี่ยได้เจอหนังสือที่น่าสนใจค่อนข้างเยอะเลย ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวผ่าน tier rank นะคะซึ่งอันนี้เราก็ได้ตั้งเอาไว้เนาะเป็นสเกลตามนี้ก็คือแทนเป็นอารมณ์ของเราเลยเนาะสำหรับเอามงไปเลยเนี่ยก็คือความรู้สึกของเราคือมันมันดีมากเอามงไปเลย แล้วก็ดีอะดีอะเป็นแบบ feel เออดีอะแต่มันยังไม่ได้ถึงที่สุดยังไม่ถึงแบบใส่มงนะคะ ดีนะก็ประมาณว่าไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้แย่ พอที่จะแนะนำให้คนอื่นอ่านได้ อ่านได้จะเป็น feel แบบว่าเราอ่านได้แต่ว่าถ้าจะให้แนะนำคนอื่นไหมก็ ก็ถ้าเป็นตัวเราเองเราจะไม่แนะนำนะเออแต่ว่าถ้าใครจะไปหาอ่านตามอ่ะก็ก็ย่อมได้นั่นเองนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือเบื่อเบื่อก็คือแบบว่าอ่านแล้วมันมันมันแอบน่าเบื่อสำหรับเรานั่นแหละนะคะก็เลยไปอยู่สุดท้ายเลยนะคะซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นตามอารมณ์ความรู้สึกของเราเนาะว่าแบบเวลาที่เราจะให้หนังสือแต่ละดาวอ่ะเราจะแบบยึดตามอารมณ์นี้เลยนะอันนี้นะคะมันก็ไม่ได้เรียงว่าแบบว่าเออเราอ่านเล่มแรกเล่มไหนของปีคือเราจะเรียงตามนี้เลยก็แล้วกันเนาะว่าเออมันเรียงมาให้ยังไงแล้วก็อย่างนั้นเลยนะคะทุกคนก็ถ้าหากว่าเล่มไหนที่เราเคยพูดไปแล้วเนี่ยเราก็จะพูดถึงสั้นๆแล้วกันเนาะเพราะว่าจะได้แบบเออมีเวลาเอาไปพูดถึงเล่มที่ยังไม่เคยรีวิวนั่นเองนะคะมาเริ่มกันที่เล่มแรกเลยนะคะก็คือ Zahatopolk Zahatopolk เนี่ยยังไงก็เอามงไปเลยนะคะทุกคนคืออย่างที่เราพูดไปเนาะว่ามันเป็นเรื่องแบบสั้นๆแต่คือทุกใจความอ่ะมันแบบมันมีความเสียดสีมันมีความแบบฟาดทุกอย่างที่เป็นการเมืองที่เป็นแบบความเชื่ออะไรแปลกๆเนี่ยแหละเนาะซึ่งเราแบบอ่านแล้วเรารู้สึกว่าเออชอบเอามงไปเลยเล่มต่อไปนะคะก็คือเสื้อโค้ทนั่นเองนะคะเสื้อโค้ทเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเล่มนะคะที่เรารู้สึกว่าเอามงไปเลยจ้าคืออันเนี้ยสั้นกว่า Zahatopolk อีกนะคะทุกคนมันจะเป็นเรื่องราวของเสมียนคนหนึ่งที่ที่เก็บหอมรอมริบเงินเออเพื่อเอาไปตัดเสื้อโค้ทแล้วหลังจากนั้นอ่ะเสื้อโค้ทมันก็หายไปสำหรับเสื้อโค้ทเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเล่าแบบง่ายๆเรียบๆง่ายๆแต่มันทำให้เราเห็นภาพชัดเจนเกี่ยวกับว่าเกี่ยวกับการเลือกปฏิบัติของคนเนี่ยแหละเนาะอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่มนี้เอามงไปเลยจ้าสำหรับเล่มต่อไปนะคะก็คือนักล้วงเนาะนักล้วงสำหรับเราแล้วนะคะเรารู้สึกว่ามันก็ดีนะดีแบบว่าสิ่งที่เราชอบในเรื่องนี้ก็จะเป็นที่นักเขียนใส่มาให้เห็นว่าเออสำหรับการที่เขาจะก่ออาชญากรรมประเภทนี้เนี่ยเขามีความรู้สึกนึกคิดอะไรยังไงส่วนเนื้อเรื่องส่วนอื่นๆเราก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ชอบชอบตัวละครเออชอบที่แบบตัวละครมากกว่าก็เลยเป็นเล่มที่ถือว่าดีนะเล่มต่อมานะคะก็คือวันสุดท้ายของนักโทษประหารนะคะเล่มนี้ก็เอามงไปเลยจ้า คือวันสุดท้ายของนักโทษประหารเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวของนักโทษคนหนึ่งนะคะที่เขาใกล้จะถูกประหารชีวิตแล้วนะคะเขาก็จะเล่าถึงความรู้สึกนึกคิดของเขาที่อยู่ในนั้นคือผ่านสายตาของของเขาเป็นคนเล่าเรื่องเองนะคะแล้วก็พูดไปถึงผู้คนรอบข้างที่มองเขามาด้วยสายตาแบบ เกลียดชังแล้วก็ทุกคนมีความตื่นเต้นดูดูตื่นเต้นที่เขาจะแบบโดนประหารเออแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้บอกว่าเขาต้องโทษอะไรบอกเพียงแค่ว่าเขาจะต้องได้รับโทษประหารแล้วเรื่องเนี่ยมันก็จะดำเนินไปว่าก่อนการประหารเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างแล้วความรู้สึกนึกคิด อารมณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นกับกับคนที่กำลังจะถูกประหารเนี่ยเออมันมันเป็นอะไรยังไงซึ่งเราอ่านเรื่องนี้แล้วแบบ อันที่จริงแล้วเราก็คิดอยู่ว่าจะเอาแค่ดีอะหรือว่าเอามงไปเลยอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่ามันจะมีบางจุดที่เราก็แอบขัดขัดว่าแบบเอ้ยมันมันยังไม่สุดนะแต่ว่าสุดท้ายพอตอนจบอะเราก็รู้สึกว่าจบแบบนี้ เอามงไปเลยต่อไปนะคะก็มาต่อกันที่เอ่อจนศพสุดท้ายเนาะ And Then There Were None เล่มนี้นะคะเราให้ดีนะก็คือเนื้อเรื่องนะคะคือ ด้วยความที่เป็นสไตล์ของคริสตี้เนาะเขาก็ชอบปูเรื่องราวของตัวละครค่อนข้างเยอะแต่ว่าเล่มนี้เนี่ยไม่ได้เยอะมากเหมือนเล่มอื่นๆก็รู้สึกว่าอยู่ในอยู่ในจังหวะที่โอเคนะคะแต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบด้วยความที่นักเขียนไม่ค่อยให้เบาะแสอะเขียนอะไรที่มันเป็นปริศนามากๆแล้วเราก็เหมือนจะตามเรื่องไม่ค่อยทันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันก็เป็น หนังสือแนวแบบสืบสวนสอบสวนที่ก็ถือว่าก็ดีนะเออดีในแบบดีในการสืบสวนสอบสวนแบบสมัยก่อนนะนะเล่มต่อมานะคะก็คือปริศนาดอกไม้มายานะคะเล่มนี้เนี่ยก็อย่างที่รีวิวไปเนาะทุกคนก็น่าจะเดาได้ว่าเราน่าจะให้เขาอยู่อันไหนตืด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  <laughs> เล่มนี้นะคะก็ถือว่าอ่านได้ด้วยความที่เราก็มีความคาดหวังกับเล่มนี้คือปกติไม่ค่อยจะคาดหวังกับหนังสือเท่าไหร่แต่ว่าเล่มนี้ด้วยความที่เราก็เคยเล่าไปแล้วเนาะว่ามีความคาดหวังมากเพราะว่าเห็นคน ดีอกดีใจในการกลับมาอีกครั้งของหนังสือเล่มนี้ที่นำมาตีพิมพ์ใหม่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออมันต้องเป็นหนังสือที่สุดยอดมากแน่ๆอะไรเงี้ยเออเราก็เลยไปตามอ่านนะคะปรากฏว่ามันก็เป็นเรื่องราวที่คดีอะไรไม่ได้หนักเลยนะคะแต่ว่าจะเน้นเป็นเรื่องราวของวัยรุ่นตามหาตัวเองซะมากกว่าแล้วก็สิ่งที่เราไม่ชอบเลยเกี่ยวกับในหนังสือเล่มนี้คือการพูดคุยค่อนข้างที่จะแบบเยอะอะส่วนใหญ่มันก็จะเป็นการพูดคุยถามหาเบาะแสซึ่งเราคิดว่าตรงนี้อ่ะนักเขียนสามารถบรรยายได้เลยนะไม่ต้องพูดคุยอะไรให้มันแบบยืดยาวขนาดนี้นะคะตอนอ่านแล้วก็รู้สึกแบบเบื่อเบื่อแต่ว่าก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะเบื่อแบบอ่านไม่ได้เนาะเล่มต่อมานะคะก็คือฤดูร้อนดอกไม้ไฟและร่างไร้วิญญาณของฉันนะคะอันนี้นะคะก็ให้ไป อยู่ที่เอามงไปเลยนะคะ คือเล่มนี้เนี่ย เป็นเล่มแรกของนักเขียนในตอนที่นักเขียนอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปี แต่ก็สามารถเขียนให้เราได้อ่านเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุพลัดตกลงไปที่ต้นไม้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนเขาสองคนก็พยายามที่จะซ่อนศพเขา ซึ่งทุกคนเป็นเด็กประถมมาทุกคน เออ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่านี่สินะมันคือความน่ากลัวของจิตใจมนุษย์นั่นแหละนะคะ เล่มนี้ก็เลยเอามงไปเลยค่ะอ๋อใช่แล้วก็เล่มนี้เนี่ยมันจะมีสองเรื่องนะคะ อีกเรื่องนึงก็จะเป็นเรื่องแปลกๆหน่อยนะคะ เป็นเรื่องของเอ่อคนใช้คนนึงที่เข้าไปเจอเรื่องราวแปลกๆในในบ้านที่เขาไปทำงานนะคะ อืม ต่อไปนะคะก็คือฆาตกรรมในบ้านสิบเหลี่ยมนะคะ เล่มนี้เนี่ยจัดได้ว่าดีอะเลยนะคะทุกคนคือเราชอบความที่ปริศนาในเรื่องเนี่ยก็มีความเข้มข้นแล้วก็ตัวละครเนี่ยมีความแตกต่างหลากหลาย เรื่องราวก็จะเป็นการเล่าตัดสลับกันไประหว่างเอ่อเรื่องราวบนเกาะกับบนภาคพื้นเนาะ ซึ่งมันเป็นการผสมกันที่แบบ ลงตัวเลยอะทุกคน แล้วเนื้อเรื่องมันก็ดำเนินไปเรื่อยๆแบบไม่น่าเบื่อเลยนะคะ แล้วก็จบได้ได้ดีนะคะ เออ ซึ่งเล่มนี้ถือว่าเป็นหนังสือสืบสวนสอบสวนที่เขียนมานานแล้ว แต่ก็ยัง แต่ก็ยังดีอยู่อะ มีความปังนะคะ ก็จัดว่าดีอะ เล่มต่อมานะคะ ก็คือปริศนาคาเฟ่ดอกไม้นะคะ เล่มนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าอ่านได้เหมือนกันนะคะ คืออันนี้มันก็จะเป็นเรื่องราวของเอ่อคาเฟ่แห่งหนึ่งนะคะ ที่มาม่าซังเนี่ยจะเป็นคนที่คล้ายๆกับเป็นนักสืบเนาะ ก็คือคนที่มาร้านคาเฟ่ของเขาเนี่ยก็จะชอบนำคดีมาให้เขาได้ไขปริศนานั่นเอง ซึ่งเบาะแสของปริศนาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดูเล็กน้อยนะคะทุกคน แต่ว่า สุดท้ายเขาก็สามารถที่จะปิดคดีได้นั่นเอง แล้วเราก็อ่านแล้วเราแบบอืมมันมันยังไม่ถึงที่สุดด้วยความที่มันแบ่งเป็นตอนสั้นๆด้วยมั้ง เราก็เลยรู้สึกว่ามันมันไม่สุดยังไงก็ไม่รู้ ก็รู้สึกว่าเอออ่านได้แหละ เล่มต่อมานะคะก็คือฆาตกรรมล้างตระกูลนะคะ เล่มนี้เนี่ยก็ถือว่าเอามงไปเลยจ้า คือมันเป็นเรื่องราวการสืบสวนสอบสวนที่เน้นความหลอนแล้วก็เน้นสืบสวนสอบสวนสองอย่างเนาะ คือมันก็เป็นเรื่องราวของคฤหาสน์โศกนาฏกรรมแห่งหนึ่งนะคะ ที่เคยเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นถึงสองครั้ง และคราวนี้เนี่ยคนที่ยังมีชีวิตอยู่ที่มีความเกี่ยวข้องกับคฤหาสน์แห่งนี้ เขาก็เดินทางเพื่อที่จะไปสืบหาความจริงที่นี่นั่นเอง แล้ว แล้วพวกเขาก็ได้พบความจริงอะไรแบบเยอะขึ้นเรื่อยๆ เยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เนื้อเรื่องมันก็หลอนขึ้นเรื่อยๆ หลอนขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเราอ่านจบแล้วเราแบบ ดีอะทุกคน ถือว่าแบบเอามงไปเลยเนาะ แล้วก็เล่มต่อมานะคะ ก็คือ New York First Time นั่นเอง เล่มนี้ก็คือเอามงไปเลยจ้า เล่มนี้นะคะ ไม่ต้องพูดอะไรมากเลย เพราะเราก็ได้รีวิวไปแล้วเนาะว่ามันดียังไง ทุกคนก็ไปอ่านดูได้ มันก็เป็นเรื่องราวการที่ไปนิวยอร์กครั้งแรกที่เป็นเรื่องที่เหมือนจะดูธรรมดาแต่การเล่าเนี่ยมันทำให้เรื่องราวมันมันน่าตื่นเต้นน่าสนใจเนาะ ต่อมานะคะก็คือการผจญภัยของ Huckleberry Finn เฮ้ยทุกคนอันนี้มันจะเต็มแล้วอ่ะ <laughs> คือ <laughs> คือเราให้แบบห้าดาวเยอะมาก ก็สำหรับการผจญภัยของฮักนะคะ เล่มนี้คืออยากจะบอกว่าเป็นวรรณกรรมเยาวชนที่คือปกติแล้วอ่ะเราก็ชอบวรรณกรรมเยาวชนแหละ ส่วนใหญ่ก็ให้ห้าดาวไปนะคะ เล่มนี้ก็เหมือนกัน คือมันเป็นเรื่องราวที่ครบรสของการผจญภัยของเด็กคนนึงที่เอ่อต้องการที่จะหนีออกจากบ้าน แล้วมันก็ทำให้เขาได้ไปเรียนรู้อะไรด้วยตัวเองอ่ะ ซึ่งเรารู้สึกว่าเราชอบมิตรภาพในเรื่อง ชอบเรื่องราว ชอบฮักนะคะ เราก็รู้สึกว่าแบบชอบไปสามอย่างขนาดนี้เอามงไปเลยนะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือเด็กชายใต้ เด็กชายใต้พื้นดินเหรอ เด็กชายใต้ผืนดิน พื้นดินสักอย่างอะ <laughs> ทุกคน คือรูปภาพมันเล็กมาก มันเล็กมาก มองไม่เห็นนะคะ เป็นเรื่องราวของ ของแท็กซี่คนนึงเนาะ ที่เขาแบบ ก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วอะ เพราะว่าถ้าเราไปรู้เรื่องราวเบื้องหลังชีวิตเขาอย่างเงี้ย เราจะรู้ว่าทำไมเขาถึงไม่อยากมีชีวิตอยู่นะคะ ซึ่งเราก็รีวิวไปแล้วเนาะ เนื้อหาก็แอบหนักนะคะ เรื่องนี้ แต่ว่าพออ่านจบแล้วก็รู้สึกว่า ดีอะ ต่อไปนะคะก็คือชายที่คนรักจากไปนะคะ ของฮารุกิมุราคามิ เล่มนี้คือเรียกได้ว่าก็อ่านได้นะคะ คือมันก็เป็น เป็นเรื่องราวของชายกี่คนจำไม่ได้แล้วนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของผู้ชายนั่นแหละที่เขามาบรรยายว่าเออการที่เขาสูญเสียคนรักไปแล้วอารมณ์ความรู้สึกของเขามันมันเป็นยังไง ซึ่ง อารมณ์ความรู้สึกของทุกคนเนี่ยมันแตกต่างกัน แต่ว่ามันแบบ มันสื่อออกมาให้เราได้เห็นว่านี่แหละคือความคือความเศร้าใจคือความทุกข์ใจของการเสียอะไรสักอย่างไปนั่นแหละนะคะ มันก็คือแค่นั้นเลยเนาะ เราก็รู้สึกว่าเออก็อ่านได้แหละ ต่อไปนะคะก็คือแล้วฉันจะกลับมานะคะ เล่มนี้ก็ถือว่าเป็นเล่มที่ดีนะ เล่มนี้ยังไม่เคยรีวิวเนาะ ก็มารีวิวในคลิปนี้เลยก็แล้วกัน เรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของของพ่อม่ายนะคะ คนนึงที่จะต้องเลี้ยงลูก เนื่องจากว่าภรรยาเขาเนี่ยได้จากไปแล้ว ซึ่งพ่อม่ายคนนี้แกก็มีร่างกายที่แบบอ่อนแอมากๆนะคะ แต่ว่ายังไงก็ต้องดูแลลูกให้ได้ แล้วคราวนี้เนี่ยตามชื่อเรื่องเนาะเขาบอกว่าแล้วฉันจะกลับมา ก็คือว่าในวันที่ฝนตกนะคะ ผู้หญิงคนนี้จะกลับมา ก็เป็นเวลาแค่ช่วงหน้าฝนที่เธอจะกลับมา แล้วเธอก็ได้มาดูแลลูกดูแลสามี ดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้น ทั้งลูกแล้วก็สามีก็ดีใจมากที่เธอกลับมา แต่ว่าในการกลับมาของเธอเนี่ย เธอกลับมาพร้อมกับการที่เธอไม่มีความทรงจำนะคะ แต่ว่าในเรื่องนี้นะคะ เขาไม่ได้เน้นที่จะไปตามหาความทรงจำเนาะ เรื่องนี้จะเน้นไปถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ ความสุขที่ได้ใช้ชีวิตคู่กัน ที่ได้ใช้ชีวิตในครอบครัว เป็นความดีใจที่ ครั้งหนึ่งเราเคยได้รักกันอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนตอนจบเราก็แบบอื มตอนแรกนึกว่าจะเป็นหนังสือที่แบบอ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนจบคือแบบเออมันทำให้ตอนแรกเล่มนี้จะกลายเป็นเล่มที่แบบเบื่อเลยนะคะทุกคนเพราะว่าเราก็มันก็ไม่มีอะไรมันก็เป็นเรื่องราวชีวิตก็ดูน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็แอบเบื่อเบื่อแต่ว่าพอไปเรื่อยๆเรื่อยๆตอนที่จะจบแล้วมันก็แอบแบบดีนะเออมันก็เลยกลายมาเป็นดีนะเลยนะคะทุกคนซึ่งเล่มนี้เนี่ยเมื่อปีก่อนเราเคยอ่านไปแล้วประมาณนึงแล้วเราร้องไห้กับเล่มเนี้ย จนเราแบบพอมาอ่านครั้งที่สองเรารู้สึกว่าฉันร้องไห้อะไรไปวะฉันก็งงว่าใช่เรื่องนี้หรือเปล่าที่ร้องไห้แต่ก็เหมือนจะเป็นเรื่องนี้นะคะแต่พอมาอ่านอีกรอบนึงก็รู้สึกว่าเอ้ามันก็ไม่ได้อะไรนี่หว่า ต่อมานะคะก็คือ The Man Called Ove นะคะก็คือชายชื่ออูเวเล่มนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันอ่านได้คืออยากจะบอกว่าเราเนี่ยมีหนังสือสามเล่มของเฟียดิกบัคแมนนะคะก็คือ บิทมารีอยู่ตรงนี้ชายชื่ออูเวแล้วก็ยายฝากบอกขอโทษนะคะคือยายฝากบอกขอโทษยังไม่ได้อ่านแต่ว่าบริตมารีอยู่ตรงนี้นะคะคือเล่มนั้นเป็นเล่มที่เรารู้สึกว่ามันดีมากอ่ะดีมากจนเรารู้สึกแบบอ่านแล้วรู้สึกชอบนักเขียนคนนี้เราก็เลยคิดว่าเล่มอื่นๆเราน่าจะชอบแต่ว่าพอมาอ่าน The Man Called Ove แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ชอบขนาดนั้นมันก็เป็นเรื่องราวของมนุษย์ลุงคนนึงมนุษย์ลุงในที่นี้ก็คือผู้ชายที่ชอบแสดงอาการหงุดหงิดโมโหแต่ว่าเขาก็ไม่ใช่คนเลวร้ายนะแต่เขาแค่แบบ ไม่ชอบโลกใบนี้ <laughs> อะไรประมาณนี้คือมันเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่เขาพยายามที่จะหาวิธีที่จะตายนะคะเนื่องจากว่าเขาสูญเสียภรรยาซึ่งภรรยาเนี่ยก็เป็นไม่กี่คนในโลกใบนี้ที่เข้าใจแล้วก็ยอมรับในตัวเขาที่เป็นเขาได้จริงๆนะคะแล้วเมื่อเขาเสียภรรยาไป เขาก็ไม่รู้ว่าชีวิตนี้เนี่ยมันจะแบบอยู่ไปทำไมแต่ว่าคราวนี้ทุกครั้งที่เขาจะตายเนี่ยเพื่อนบ้านของเขาต้องได้มาสร้างเรื่องราวอะไรต่างๆให้เขามากมายนะคะทุกคนมันก็เลยทำให้เขาไม่ได้ตายสักทีนักเขียนเขียนถึงคนคนนึงที่อยากตายแต่ว่าเขียนในอีกมุมมองนึงที่ไม่ได้เศร้าไม่ได้ไม่ได้เสียใจอะไรเงี้ยคือมันอาจจะเศร้าแหละด้วยความที่ตัวละครเขาอาจจะเศร้าแต่ว่าพอมันมีเรื่องราวอื่นเข้ามามันก็ทำให้มันมันเศร้าไม่ลงอะนะคะทุกคนเออมันก็เป็นเรื่องราวประมาณนี้ซึ่งเราก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้มีอะไรหลายๆคนเนี่ยบอกว่าอ่านเรื่องนี้แล้วเราจะรู้สึกแบบเข้าใจ มนุษย์ลุงมากขึ้นเข้าใจอูเวมากขึ้นแต่เราอ่านจบแล้วเราก็แบบเราไม่ได้เข้าใจอูเวมากขึ้นเลยจบแล้วก็ยังไม่รู้ว่า เออสรุปแล้วอูเวเป็นคนยังไงกันแน่รู้แค่ว่าเขาไม่ได้เป็นคนแย่ๆแบบที่แบบที่คนอื่นเข้าใจอะถ้าคนได้มารู้จักเขาแล้วเขาก็เป็นคนที่น่ารักคนนึงแต่สุดท้ายแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าเออแล้วเขาเป็นยังไง นั่นแหละนะคะก็เลยเป็นเล่มที่รู้สึกว่าเออก็อ่านได้แหละมาต่อกันที่เล่มต่อไปนะคะก็คือ The Ghost of Tokyo นั่นเองนะคะของคุณลติพรเนาะสำหรับเล่มนี้เรารู้สึกว่ามันดีอ่ะทุกคนคือเล่มนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวละเอียดนะคะในคลิปหน้าเพราะว่ามันมีหลายเรื่องที่แบบน่าสนใจมากๆเลยเนาะอันนี้มันก็จะเป็นเรื่องราวของ subculture ต่างๆที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นที่ที่มีขึ้นในญี่ปุ่นซึ่งแบบ subculture เหล่านั้นบางอย่างเราคิดว่าเอ้ยมันคือวัฒนธรรมหลักของญี่ปุ่นเลยหรือเปล่าคือมันเป็นสิ่งที่ถ้าพูดถึงสิ่งนี้ก็จะนึกถึงญี่ปุ่นเออแต่ปรากฏว่าเอ้ยมันไม่ใช่มันคือวัฒนธรรมรองของญี่ปุ่นนะคะซึ่งมันก็จะเป็นหนังสือสารคดีเนาะที่เขาพูดถึงกลุ่มของ subculture เนาะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของ Rockstar Lolita Cosplay Host Club คือหนังสือเล่มนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปที่กลุ่มใดกลุ่มนึงแต่ว่าทุกกลุ่มมันก็มีความสอดคล้องกันด้วยความที่เป็นวัฒนธรรมรองนั่นเองด้วยความหลากหลายของแต่ละเรื่องแต่ละกลุ่มเนี่ยมันก็เลยทำให้เราได้เหมือนเปิดโลกไปสู่กลุ่มต่างๆที่เป็น subculture อะทำให้เราอยากที่จะศึกษาเพิ่มมากขึ้นเนาะต้องบอกว่ามันแบบเป็นเล่มที่บางมากๆเป็นหนังสือแนวสารคดีที่บางมากๆคือบางเรื่องอะเราอยากรู้มากกว่านี้ทำให้เราเออรู้สึกว่าอยากจะไปหาอ่านต่อแต่ถ้าเขียนเยอะมากขึ้นกว่านี้มีภาพประกอบให้ดูมากกว่านี้เราจะรู้สึกว่าเล่มนี้ต้องเอามงไปเลยนะคะแต่ว่าทุกคนคือด้วยความที่ภาพประกอบมันก็แอบจะน่ากลัวหน่อยเนาะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ชอบวัฒนธรรมรองหรือว่าไม่ได้เข้าถึงในเรื่องของวัฒนธรรมรองเพราะมันจะมีเรื่องของการ body suspension นะที่ที่เอาตะขอมามาเกี่ยวเนื้อแล้วก็แบบ <laughs> ยกขึ้นไปอ่ะ <laughs> พูดแล้วทุกคนจะจินตนาการจนขนลุกหรือเปล่าก็คือรูปภาพแบบนี้มันมันก็หาดูได้เนาะถ้าเราแบบไปค้นหาซึ่งถ้าถ้าใครไม่ชอบอะไรแบบนี้หรือรู้สึกว่ามันหวาดเสียวก็อาจจะไม่ชอบหนังสือเล่มนี้แต่ว่าสำหรับเราแล้วมันเป็นอะไรที่เออก็แปลกใหม่ดีแล้วก็พวกแบบ body body mod อ่ะเออแล้วก็ศิลปะ ต่างๆที่บางทีมันเหมือนจะอยู่ในหนัง เอ วี นะนะแต่ว่าพอแบบเอามาเขียนเป็นสารคดีแบบเนี้ยมันก็เออน่าติดตามมันก็เลยทำให้หนังสือเล่มเนี้ยอยู่ในแบบแรงนี้ไปเลยนะคะดีอะ ต่อมาคือพม่ารำลึกนะคะสำหรับเล่มนี้เราให้ดีอะเลยนะคะคือเล่มนี้ขอไม่รีวิวเยอะแล้วกันเพราะว่ารีวิวไว้เป็นคลิปคลิปหนึ่งเลยนะคะคือเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันมีความครบรสแล้วมีมันมีความที่ตัวละครมีมิติมากๆเราเข้าถึงแบบความรู้สึกของตัวละครสำหรับใครที่ชอบเรื่องราวของคนที่ไปอยู่ต่างแดนแล้วก็ต้องเผชิญกับความแตกต่างของของพรรคพวกเดียวกันนั่นแหละเนาะต้องเผชิญกับความ สับสนในตัวเองว่าเออเราจะอยู่ฝ่ายไหนดีกันแน่แต่สุดท้ายแล้วก็เลือกที่จะต้องแบบปั้นหน้าอยู่ฝ่ายฝ่ายพรรคพวกตัวเองแต่ว่ามันจะเป็นฝ่ายที่อยู่แล้วมีความสุขหรือเปล่าก็ต้องไปติดตามกันดูเนาะกับพม่ารำลึกนะคะทุกคนขายแล้วขายอีกขายอีกขายแล้วนะคะถึงแม้ว่าเราจะขายแล้วขายอีกนะเล่มนี้ก็ยังไปไม่ถึงขั้นเอามงไปเลยเนาะเพราะเรารู้สึกว่า เออมันก็เป็นเรื่องราวของคนคนนึงแหละที่มันมันตัดเอาแบบแค่บาง part มาเล่าให้เราฟังนักเขียนไม่ได้เขียนลงลึกไปในแต่ละเรื่องราวที่เขาเผชิญนั่นแหละเราก็รู้สึกว่าเออบางเรื่องมันก็ยังไม่สุดทั้งที่เราแบบอยากจะอ่านให้มากกว่านี้ นั่นเองนะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วก็โอเคมากๆเลยนะคะแนะนำนะคะต่อมานะคะก็คือกระท่อมน้อยของลุงทอมนะคะเล่มนี้รู้สึกว่าชอบมากไม่ไม่เอามงก็คือไม่ได้แล้วนะคะคือมันก็เป็นเรื่องราวของทาสคนหนึ่งในในอเมริกาเนาะที่แบบเออก็เป็นชีวิตของทาสคนหนึ่งซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้เล่าถึงแค่ลุงทอมแต่เป็นการเล่าถึงสังคมของอเมริกันในยุคนั้นที่มีทาสซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องราวทั้งของตัวลุงทอมเองเรื่องราวทั้งของเจ้านายทาสแบบ เจ้านายแบบต่างๆเออคือเราได้แบ่งประเภทของคนในเรื่องนี้ไว้นะคะทุกคนก็สามารถย้อนกลับไปฟังกันได้เนาะเล่มนี้รู้สึกว่านักเขียนเขียนได้แบบดีมากๆเลยนะคะสำหรับทุกตัวละครเนาะไม่ว่าจะเป็นคนขาวคนดำเป็นเจ้านายหรือเป็นทาสนั่นเองนะคะแล้วก็ต่อมานะคะก็คือสัญญาณเตือนตายนะคะอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเอามงไปเลยนะคะคือทั้งเซตเลยคือต้องบอกว่าถ้าถ้าหากว่าให้แยกเป็นเล่มนะไม่ใช่ว่าทุกเล่มที่เราจะให้มงเออเข้าใจป่ะบางเล่มเนี่ยมันจะเออตรงนี้เขียนมาทำไมตรงนี้มันมันเวอร์ไปไหมมันเกินไปไหมแต่ว่า พอเอามาสรุปรวมทั้งเรื่องเนี่ยมันก็เป็นซีรีส์ที่ควรที่จะเอามงไปเลยนะคะด้วยความเวอร์วังอลังการของพล็อตที่ที่พออ่านแล้วมันเออมันก็สนุกดีแล้วก็คำถามในเรื่องที่เกี่ยวกับเอ่อความถูกต้องความยุติธรรมแล้วก็เอ่ออุดมการณ์เกี่ยวกับการใช้กฎหมายอะไรเงี้ยของตัวละครมันก็ มีการพูดถึงอยู่ในตลอดเรื่องราวแล้วเราก็ชอบความที่ตัวละครทุกตัวมันมีความสำคัญดูมีมิติเป็นเรื่องของการชิงไหวชิงพริบของยอดอัจฉริยะสองฝ่ายอะทุกคนพอทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่เราชอบเกี่ยวกับหนังสือมันมารวมกันนะคะ ก็จะไม่เอามงไปได้ยังไงมาต่อกันที่ Fight Club นะคะสำหรับ Fight Club เนี่ยก็เป็นเล่มที่แบบเออก็ดีนะเป็นเล่มที่อ่านได้เพลินๆอ่านแล้วก็งงว่าเอ๊ะนักเขียนเขียนอะไรคือมันจะเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนนึงที่เขาเป็น insomnia เนาะเป็นเป็นโรคนอนไม่หลับแล้วคราวนี้เขาก็บรรยายถึงการใช้ชีวิตของเขาที่มันกระโชกโฮกฮากมากๆเลยแล้วเขาก็ได้ไปเจอกับผู้ชายคนนึงซึ่งผู้ชายคนนี้ก็เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไปตลอดกาลอะไรเงี้ยคือต้องบอกว่าเป็นเล่มที่ก็อ่านได้แต่ไม่ถึงกับสนุกขนาดนั้นแต่ว่าถ้าจะแนะนำไหมเราจะแนะนำนะคะเพราะว่าคืออยากจะให้ทุกคนไปลองปวดหัวกับเล่มนี้ดูเนาะ <laughs> เออก็ประมาณนี้แหละสำหรับเล่มนี้นะคะต่อมานะคะก็คือ Conscious เล่มนี้คือ เอาไปเลย อ่านได้ อ่านได้แบบอ่านได้แต่เกือบตายนะคะทุกคน คือมันเป็นหนังสือเล่มบางๆเล็กๆที่อัดแน่นไปด้วยอะไรก็ไม่รู้นะคะ เรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องที่ตั้งคำถามว่าคนเรามีจิตสำนึกจริงๆหรอ อะไรคือจิตสำนึกทุกสรรพสิ่งทุกศาสตร์ ศาสตร์ทุกแขนง เออ เอามาอธิบายว่าอะไรคือจิตสำนึกนะคะ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะ เราอ่านแล้วเราแบบ อะไรอ่ะ คือเขาพูดถึงอะไรอยู่ คือไม่รู้เรื่องเลย แต่ถ้าจะถามว่าอ่านได้ไหม มันก็อ่านได้ เพราะอ่านจนจนจบแล้วอ่ะ ทุกคนก็ประมาณนั้นนะคะ อืม ถ้าจะให้แนะนำนะคะ ก็คิดว่าไม่อะเราจะไม่แนะนำใครให้มาอ่านอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> เออ แต่ถ้าใครอยากลองของนะคะ ก็ลองดูได้นะ อืม ต่อไปนะคะ ก็คือคุณป้าซานต้านะคะ เล่มนี้เนี่ยก็ถือว่า เออ เป็นเล่มที่ดีนะ คือมันเป็นเล่มแบบเป็นเหมือนนิทานเด็กอ่านอะก็เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอเนี่ยอยากจะมาเป็นซานตาคลอส คือภาพจำซานตาคลอสของพวกเราก็คือผู้ชายที่มีเขาสีขาวก็จะตัวแบบ อ้วนๆตัวโตๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าเธอก็คือเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนนึงที่อยากจะมาสมัครเป็นซานตาคลอส แต่คราวเนี้ยเหมือนมันจะต้องมีการโหวต แล้วเขาก็เป็นแบบในในที่ประชุมการโหวตซานต้าเนี่ยเขาก็มีการถกเถียงกันว่าผู้หญิงคนนี้เหมาะสมแล้วหรอที่จะมาเป็นซานตาคลอสนะคะ เพราะเธอทั้งเป็นผู้หญิงแล้วก็บอบบางอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นการเถียงกันว่าทำไมผู้หญิงคนนี้จึงเป็นได้หรือเป็นไม่ได้ ซึ่งเหมือนนักเขียนพยายามที่จะให้เราเข้าใจถึงความแตกต่างหลากหลายว่าอาชีพเนี้ยไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงก็ทำได้ คือเราคิดว่าถ้าใครไปอ่านอาจจะได้อะไรหลายอย่าง เพราะมันมีการถกเถียงกันในหลายประเด็น แต่ก็เป็นเล่มที่อ่านอ่านง่ายๆแหละ แต่ว่าสิ่งที่เราจับมาได้ก็น่าจะเป็นแค่เนี้ย เพราะว่ามันมันสั้นมากเลยอะ <laughs> เออ นั่นแหละอ่านไม่ถึงชั่วโมงอะทุกคนคิดดูดิ ต่อมานะคะก็เป็นคดีความนะคะ ของฟานกราฟคา เล่มนี้คือ น่าจะเป็นเล่มเดียวใน ใน ในปีนี้นะคะ ที่เราให้เบื่อนะคะ คือเราแบบว่าคือเนื้อหามันค่อนข้างที่จะยืดยาวมาก คือเขาจะเล่าให้ฟังแค่ว่าคนคนหนึ่งที่อยู่ๆก็ถูกตัดสินคดีความทั้งที่ไม่รู้ว่าตัวเองผิดอะไร แล้วเขาก็ต้องวิ่งหาทางที่จะมาจัดการกับคดีของเขา ซึ่งเขาต้องพยายามยืนยันว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในตอนแรกเขาก็ไม่เชื่อ เขาคิดว่าเป็นการอำกันเล่นเฉยๆ แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วทุกคนรับรู้ว่าเขามีคดี เออ เขามีคดีอยู่ เขาก็เลยต้องพยายามที่จะไปจ้างทนายความมาทำคดีให้ พอเขาไปพบคนนั้นคนนี้ คนนั้นคนนี้ก็บอกให้เขาไปพบคนนี้คนนั้นเออ ก็คือแบบเหมือน เหมือน เหมือนโยนขี้อ่ะทุกคน คือเหมือนส่งเขาไปหาคนนั้นคนนี้ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครช่วยเขาจริงๆเลย ทำไปส่งๆ แล้วก็ในตอนที่เขาจะไปบอกเลิกทนายความแบบว่าบอกเลิกจ้างอ่ะ เออ คือเขาไม่อยากจ้างแล้วเนาะ ทนายความก็ได้ไปแสดงละครอะไรให้เขาดูก็ไม่รู้ ซึ่งเขาก็แบบทำอะไร เออ นี่มันก็คือเป็นสิ่งที่นักเขียนแบบจะสื่อหรือเปล่าว่าเออ พอคนคนนึงโดนคดีความแล้ว พอเขาเป็นคนตัวเล็กๆในสังคม มันก็เลยทำให้ไม่มีใครใส่ใจเรื่องของเขา อะไรประมาณนี้เหรอ คือเราแบบไม่แน่ใจว่านักเขียนจะเขียนอะไร เพราะว่ามันยืดยาวมากๆ แล้วก็เรื่องที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงอะไรเงี้ย เราก็อ่านแล้วไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ อาจจะต้องอ่านอีกรอบนึงมั้งทุกคน แล้วยิ่งตอนท้ายๆที่เขาได้ไปคุยกับบาทหลวงอะ เออ เป็นเกี่ยวกับคดีความของเขานี่แหละ แล้วมันก็มีการพูดวกไปวนมาวนไปเวียนมา แล้วเราก็แบบอ่านแล้วสับสนเข้าไปใหญ่จนแบบไม่รู้ว่าอ่านอะไรอะ เออ นั่นแหละ เราก็เลยรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าเบื่อนะ นั่นเอง แต่ว่าถ้าไปอ่านอีกครั้งหนึ่งอาจจะอาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้นะ แต่ว่าความรู้สึกนะตรงนี้ก็ให้เป็นเบื่อไว้ก่อนนะคะ ต่อมานะคะก็คือสดับลมขับขานของฮารุกิมุราคามินะคะสำหรับเล่มนี้นะคะเราให้ดีนะ เออ มันเป็นเรื่องราวที่แบบอ่านได้เพลินๆ เป็นเรื่องราว แบบที่เอามาต่อต่อกันของเด็กผู้ชายคนนึงชีวิตในช่วงปิดเทอมของเขา ซึ่งเนื้อเรื่องมันเลื่อยเปื่อยซะเหลือเกินนะคะทุกคน มันมันเลื่อยเปื่อยแบบสนุกนะ เออ เพราะว่ามันมีแบบบทสนทนาแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่มันมันเกิดขึ้นในเรื่องนั่นเองนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็เป็นเล่มที่ดีนะ ถ้าใครอยากอ่านก็แนะนำเนาะว่าลองดูถ้าอยากอ่านอะไรแบบเพลินๆอ่านไปจิบไปนะคะ จิบอะไรก็อันนั้นแหละเนาะ <laughs> นั่นแหละก็เรื่องนี้ประมาณนี้เลย ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมก็กลับไปดูรีวิวได้นะคะทุกคน ก็ต่อมานะคะก็คือดื่มเหล้าเคล้าชาตรีกับกับแวมไพร์ในคาบุกิโจนะคะ เล่มนี้เนี่ยให้เป็นเล่มที่แบบดีอ่ะนะคะทุกคนดีอ่ะแบบดีอ่ะแบบเขินนะคะ คือเล่มนี้มันจะเป็นเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตของคุณรติพรผู้เขียนเนี่ยแหละนะคะ ซึ่งในเรื่องเนี่ยจะใช้ชื่อว่าพรจัง คือมันเป็นเรื่องเรื่องจริงแต่ว่าเขาแบบเหมือนเหมือนพยายามที่จะปรับเนื้อเรื่องให้มันดูเป็นนิยายมากขึ้นนั่นเอง แต่ว่าภาษาในเรื่องมันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่เหมือนอ่านไดอารี่อ่ะเออมันก็ไม่ได้เป็นภาษานิยายอะไรขนาดนั้น เนื้อเรื่องในเรื่องค่อนข้างที่จะน่ารักเลย แล้วก็จะเป็นเรื่องราวของ host club เป็นเกมรักที่ที่เขาแบบทำกับ host อะไรนั่นแหละนะคะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยจะเอาไว้รีวิวพร้อมกับ Ghost of Tokyo นะคะ เพราะว่านักเขียนคนเดียวกันแล้วก็มีแบบความเชื่อมโยงไปถึงกันนะคะ เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าเนาะสำหรับเรื่องนี้ก็ประมาณนี้บอกไว้เลยว่าดีอะดีอะแบบพี่ฮานามิจิดีอะ <laughs> ใครเคยอ่านแล้วก็จะเข้าใจประโยคนี้นะคะ ไปต่อนะคะทุกคนเล่มสุดท้ายแล้วของวันนี้ก็คือเพลงรัตติกาลในอินเดียนั่นเองนะคะ ก็ขอยกให้เป็นดีอะนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่เอ่อนักเขียนแกงคนอ่านนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนนึงเนี่ยแหละที่เหมือนจะไปแบบ lost in India เออแต่เขาก็ไม่ได้ lost ซะทีเดียวคนอ่านนั่นแหละที่ lost คือนักเขียนก็เอาเรื่องนั้นมาผสมกับเรื่องนี้เรื่องนี้มาผสมกับเรื่องนั้นทำให้เหมือนตัวละครกำลังที่จะตามหาใครบางคนอยู่ แต่คนคนนั้นมีตัวตนจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ คือเหมือนนักเขียนก็ พาให้เราไปรู้จักกับอินเดียความเป็นอินเดียอะไรอย่างเงี้ยผ่านตัวละครแต่มันเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของอินเดียแต่เราอะชอบการบรรยายของนักเขียนนั่นเองนะคะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเล่มนี้ดีอะคือเราอะชอบงานเขียนของคุณอันโตนิโอตาบุคคลีอยู่แล้วเนาะเนื้อเรื่องเนี่ยคล้ายๆกับของฮารุกิมุราคามิแต่เราไม่ได้ลำเอียงเลยจริงๆนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละนะคะก็จบกันแล้วเนาะสำหรับสามสิบสามก็ทั้งหมดจะมีสามสิบสามเล่มนะคะที่เราอ่านไปในครึ่งปีนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ ranking หนังสือแต่ละเล่มของเราที่อ่านไปครึ่งปีย้ำอีกครั้งนะคะว่ามันขึ้นอยู่กับความรู้สึกของเราล้วนๆหลังจากอ่านจบเลยนะคะเราก็รู้สึกว่าเออหนังสือเล่มนี้มันก็จะประมาณนี้ซึ่งบางเล่มบางคนอ่านแล้วอาจจะแบบว่าอะไรแต่ว่าเราให้มงไปเลยอะไรเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับความรู้สึกเราล้วนๆเลยนะคะใครที่อยากจะมาคอมเมนต์พูดคุยถึงหนังสือเล่มนั้นเล่มนี้หรืออยากจะมาแบบแนะนำอะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะเราอยากจะอ่านทุกๆคอมเมนต์ว่าเออทุกคนคิดเห็นยังไงบางเล่มเนี่ยเราไม่ชอบแต่ว่าบางคนอาจจะชอบหรือบางเล่มที่เราชอบมากบางคนอาจจะไม่ชอบสำหรับเราหนังสือครึ่งปีเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะคะเจอเล่มที่สนุกสนุกหลายเล่มเลยหวังว่าครึ่งปีหลังนะคะจะได้เจอหนังสือสนุกสนุก แบบนี้อีกเนาะเออก็ใครที่อยากจะป้ายยาอะไรไว้ให้อ่านครึ่งปีหลังก็สามารถป้ายยากันได้เนาะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้ตอนนี้ก็คือที่ติดตามมาตั้งแต่คลิปแรกๆเลยจนมาถึงคลิปนี้นะคะแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มีเพื่อนอ่านหนังสือมากขึ้นนั่นเองนะคะบางคนอาจจะไม่กล้าคอมเมนต์แต่ก็มาหลังไมค์กับเราอยากจะบอกให้รู้ว่าเราแบบเออสนุกมากเวลาที่ได้คุยกับทุกคนนะคะอืมก็ประมาณนี้เนาะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยประมาณนี้นะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย
Cause I think that I've been falling ever since that day out in the park.